นิยายเรื่อง ตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว หมอภัทร ประพันธ์โดย เขียนไขรัก พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ Ebook หรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง บทนำ เสียงแป้นพิมพ์ที่ดังระรัวอยู่ในห้องทำงานขนาดใหญ่ ในคฤหาสน์หลังงาม ทำให้ชายสูงวัยได้แต่แอบมองผ่านประตู ที่เปิดแง้มๆเอาไว้ เสียงฝีเท้าที่เดินตามมาข้างหลัง ทำให้เขาต้องหันไปยกมือเป็นเชิงห้าม ไม่ให้รบกวนคนที่นั่งทำงานอยู่ในห้อง ชายชราสูงวัย หันไปคว้ามือคู่ทุกข์คู่ยาก ที่อยู่ร่วมกันมานานบีบเบาๆ อย่างกับไม่รู้จะพูดยังไงกับลูกดี พวกเขามีบุตรด้วยกันถึงห้าคน โดยมีบุตรชายสี่คน และบุตรสาวคนสุดท้อง ที่พวกเขาต่างเป็นห่วงการทำงานอย่างหนัก อาชีพนักแสดงที่แทบจะไม่มีเวลานอนอยู่แล้ว ยังต้องมานั่งเขียนหนังสือ ที่กำลังจะแปลเป็นบทละครในเร็ววันนี้ ซึ่งพวกเขารู้สาเหตุเป็นอย่างดี ที่ทำให้ลูกสาวสุดที่รัก ต้องทำงานอย่างหนักมาตลอดสามปีที่ผ่านมา เพื่อจะได้ลืมอดีตที่แสนจะเจ็บปวด ร่างบางในชุดนอนลายการ์ตูนน่ารัก บิดขี้เกียจไปมา เมื่อดวงตาคู่สวย ภายใต้กรอบแว่นตาใส เหลือบไปมองนาฬิกาข้างโต๊ะ ก็เห็นเป็นว่าเวลาเกือบจะตีสามเข้าไปแล้ว ทำให้เธอรีบกดเซฟงานที่พิมพ์ไว้ ก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนโซฟาสีชมพูตัวใหญ่ ที่เป็นตัวโปรด ตั้งอยู่มุมห้อง มือเรียวสวยถอดแว่นสายตา วางไว้บนโต๊ะข้างโซฟา พร้อมกับคลี่ผ้าห่มคลุมร่างบางเพียงเท่านั้น ก่อนที่เธอจะค่อยปิดเปลือกตาหลับด้วยความอ่อนเพลีย จนกระทั่ง ระดา ระดาตื่นเถอะ เสียงปลุกที่คุ้นเคยทำให้ระดาได้แต่กระพริบตาปริบๆเมื่อเห็นว่าเป็นใคร ผู้จัดการส่วนตัวนั่นแหละพี่โป้งสุดหล่อที่เธอรู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายทั้งแท่งอย่างที่เห็นชายหนุ่มผู้มีหน้าตาหล่อเหลา ที่มีความเป็นสาวในตัว ถ้าสังเกตดีๆกี่โมงแล้วอะคะพี่โป้ง ร่างบางเอ่ยถามทันทีที่ตื่นขึ้นมานั่ง ก่อนจะยกมือรวบผมดำของตัวเองไปไว้กลางศีรษะทุยได้รูปสวย จะแปดโมงแล้วยาคุณหนูระดา กองนัดเก้าโมงนะยะ ชายร่างสูงที่ดูมาดแมนแต่ใจเป็นสาวนั้นได้เดินเข้ามาร่าร่างบางของเธอแล้วก็พาไปเดินไปยังห้องนอนข้างๆอย่างคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี รีบไปอาบน้ำได้แล้วแต่งตัวให้เสร็จภายในสิบนาทีนะยะพี่จะลงไปรออยู่ข้างล่าง อ๋อเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเดี๋ยวพี่ไปให้แต่งที่กองเลยเข้าใจใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้าเงึกงักมือบางค่อยๆปลดกระดุมเสื้อนอนลงเผยให้เห็นเนินอกอวบอิ่มที่ไร้บราปกปิด ทำให้ชายหนุ่มแต่ใจเป็นสาว ยกมือชี้หน้ามาที่เธอทันที หยุดเลยนะยะจะถอดก็ไปถอดในห้องน้ำไม่ต้องมาโชว์ความอุ่มของหล่อนเลยยะ โป้งพูดจบก็รีบวิ่งหนีออกไปจากห้องทำให้ริมฝีปากสวยคลี่ยิ้มออกมาอย่างขำขัน เมื่อเห็นท่าทางของผู้จัดการส่วนตัวของตัวเอง จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาบ่ายที่เป็นเวลาทำงานของเธอ ร่างบอบบางราวกับนางแบบเดินกรีดกรายอยู่บนเวทีท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับ ที่หยอกล้อกับเจ้าชุดเครื่องเพชรที่มีมูลค่าหลักร้อยล้านบาททำให้นางแบบสาวที่เดินอวดของอยู่ที่บนคอระหงของเธอรู้สึกระแวงไม่ได้กลัวใครจะมาปาดคอเธอ แล้วก็มาชิงเครื่องเพชรบนคอของเธอไป ใบหน้าสวยฉีกยิ้มหวานเพื่อกลบใบหน้าที่วิตกกังวล ก่อนที่เธอจะหยุดอยู่กลางเวทีเพื่อให้คนได้เปิดประมูลงานเครื่องเพชรของคุณหญิงคุณนายที่พากันอยากได้จนตัวสั่น รวมถึงชายหนุ่มชายแก่มีระดับมหาเศรษฐีก็มี และเมื่อการประมูลสิ้นสุดลงเธอก็รีบถอดเครื่องเพชรให้กับเจ้าหน้าที่เก็บกลับไปทันทีร่างบางค่อยๆก้าวลงเวทีด้านหลัง ก่อนจะรวบชายกระโปรงของตัวเองยกขึ้นและทันใดนั้นเองที่เธอไม่ทันระวังพลั้งตัวเกือบจะตกลงมา ถ้าไม่มีร่างสูงอาแขนออกมารับร่างของเธอเอาไว้ได้ทัน ลดากรีดร้องเสียงหลง รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหลังเวที ดวงตากลมสวยหลับตาปีพร้อมกับยื่นแขนออกไป เตรียมรับแรงกระแทกเต็มที่ แต่กลับพบว่าร่างของเธอนั้นกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของชายหนุ่มที่ไม่รู้จัก ผู้มีใบหน้ารอราวกับเทพบุตรก็ไม่ปาน หญิงสาวกระพริบตาปริบๆก่อนจะรีบทรงตัวยืนลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เธอก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้า เป็นอะไรไหมครับ เสียงทุ้มแต่ทว่านุ่มลึก บวกกับดวงตาคมกริบที่จ้องมองเธอ ทำให้ลดารู้สึกเย็นเยือกยังบอกไม่ถูก ก่อนจะตอบกลับไป ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วย หญิงสาวรีบตอบ และผงกศีรษะเป็นเชิงขอบคุณ ก่อนจะเดินเขยกออกไป พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ที่เข้ามาช่วยพยุงอีกแรง ทำยังไงล่ะทีนี้ ชุดฟินาเร่กำลังจะขึ้นอีกสิบนาที แต่นางแบบก็มาข้อเท้าแพลงแบบนี้อ่ะ พี่โป้งว่าเขาให้ทำให้เธอได้แต่นวดคลึงข้อเท้าที่ตอนนี้กำลังบวมเป่ง แต่ด้วยความที่เธอมีสปิริตของนักแสดงทำให้เธอกัดฟันยิ้มสู้ เมื่อเห็นชุดฟินาเร่เครื่องเพชรทำให้เธอตัดสินใจที่จะเดินให้จบ สีหน้าที่เป็นกังวลของผู้จัดการทำให้เธอต้องจุ๊บแก้มเขาเป็นการปลอบโยน ลดาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง เจ็บกว่านี้ลดาก็เคยมาแล้วนะคะ คำพูดของหญิงสาวรุ่นน้อง ที่เขารักเหมือนน้องสาวแท้ๆทำให้พี่โป้งได้แต่ถอนหายใจ ก่อนจะประคองร่างบางเดินออกไปเตรียมข้างหลังเวที โดยมีสายตาคมกริบของเจ้าของเรือนร่างสูง ที่ยืนพิงผนังข้างห้องแต่งตัวนางแบบ คอยจับจ้องร่างบางตลอดเวลา ตั้งแต่ที่เดินออกมาจากห้อง มาอยู่ตรงนี้นี่เอง แอบมองอะไรอยู่คะพี่พอล ดารอดอกไม้จากพี่พอลเราอยู่นะคะ ดาหรือดาดา นางเอกของวงการแสดง ยื่นมือขอช่อดอกไม้จากชายหนุ่ม ที่สัญญาว่าจะซื้อให้ ทำให้เขาจำต้องส่งดอกลิลลี่ที่ถือเอาไว้ในมือ ให้กับหญิงสาวตรงหน้า ขอบคุณนะคะพี่พอล ว่าแต่พี่พอลมองใครอยู่หรอคะ ห้ามเชียวนะ รู้ไหมว่าน้องห่วงอ่ะ ชายหนุ่มหาได้สนใจเสียงยายน้องสาวต่างมารดา ที่มีนิสัยเอาแต่ใจ ทำให้เขาเบื่อที่จะยืนฟัง จึงรีบเดินหนีออกมาจากตรงนั้นทันที ก่อนจะค่อยเดินเลี่ยงผู้คน มานั่งอยู่หลังคนประมูลอย่างเบื่อหน่าย ถ้าไม่ติดว่ามารดาเลี้ยง ขอร้องเขาเอาไว้แล้วก็ เขาจะไม่มาอย่างเด็ดขาด มือหนา ค่อยๆคีบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าเสื้อสูท ก่อนจะเห็นข้อความด่วนจากโรงพยาบาลที่ส่งมา ชายหนุ่มจึงรีบลุก แล้วก็วิ่งออกไปทันที จนกระทั่งเวลาจบงานประมูลสิ้นสุดลง ร่างบางก็เดินเขย่งมาที่รถโดยมีพี่โป้งคอยช่วยพยุงเธอออกมาด้วย ลดาพิงศีรษะเข้ากับพนักของเบาะรถยนต์ก่อนจะหลับตาด้วยความอ่อนเพลียแต่สมองกลับนึกถึงชายหนุ่มที่ช่วยเธอตอนตกเวทีเอาไว้ หมอภัทระ เธอจำเขาได้ขึ้นใจแต่เขากลับจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ก็ช่างมันเถอะยังไงก็คงไม่ได้เจอกันอีกหรอก และเขาก็คงไม่สนใจดารานางร้ายอย่างเธอ ที่คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าในชีวิตจริงของเธอก็น่าจะไม่ต่างจากละคร ลดาถอนหายใจก่อนจะเผลอหลับไป ฮัดเชย เสียงจามของคุณหมอหนุ่มทำให้ราวินแกล้งเดินไปตบไหล่ สงสัยจะมีคนคิดถึงบอกว่าจามขนาดนี้ ราวินทักอย่างจะอดแซวเล่นไม่ได้ เผลอเจอมึงเนี่ยกูกลับก่อนละไม่ไหวแล้วฝากอยู่ต่อเดี๋ยวละกัน หมอภัทราพูดพร้อมกับถอดเสื้อเก่าที่คลุมร่างวางผ้าไว้ที่ราวไม้ ก่อนจะหันมาคว้ากุญแจรถบนโต๊ะแล้วก็เดินออกไปทันที ราวินมองตามเพื่อนด้วยความเป็นห่วง หมอภัทรา ที่ใครก็รู้จักเป็นอย่างดีเป็นเพียงอีกด้านของเขาที่ดูเหมือนจะราบเรียบเป็นคุณหมอสุดหล่อในความฝันของสาวๆแต่ใครจะรู้ว่าอีกด้านของคุณหมอหนุ่มจะเป็นถึงรุ่มมาเฟียระดับประเทศที่ผู้เป็นพ่อได้วางมือลงไปแล้วแต่ก็ยังคงมีอำนาจในมือและลูกน้องก็ทำงานให้อย่างดีโดยมีลูกชายคอยช่วยดูแลจัดการอีกทีหนึ่ง ร่างสูงกำยำกับหน้าตาที่เหมือนจะดูเป็นคนเนิร์ดแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น สวัสดีครับคุณพอลพวกมันอยู่ด้านในเอาไงกับมันดีครับ ลูกน้องคนสนิทรีบเข้ามารายงานเมื่อเห็นผู้เป็นนายก้าวลงมาจากรถ จัดการทลายรังพวกมันอย่าให้เหลือซาก เขาพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน รวมถึงแววตาที่แข็งกร้าวทำให้ลูกน้องคนสนิทรีบดำเนินการทันที เขาไม่อยากจะทำถ้าพวกมันไม่ยุ่งวุ่นวายกับผู้หญิงที่อยู่ในความดูแลของเขา และถ้าบิดาของเขาไม่ขอร้องเอาไว้กลัวว่าแม่เลี้ยงจะเอาเรื่องซึ่งเขาเองนั้นก็ขันอาสาเองที่จะจัดการเรื่องของผู้หญิงคนนี้โดยที่เขาให้ลูกน้องสืบเรื่องของเธอมาอย่างเงียบๆจนได้ข้อมูลมามากพอสมควร คุณระดาเป็นลูกของนายพลครับแต่โดยที่ความที่ท่านเป็นคนซื่อสัตย์ก็เลยไม่ค่อยมีพรรคมีพวกเท่าไหร่ แล้วเวลาคุณระดามีปัญหา ก็จะไม่ค่อยบอกที่บ้านเพราะว่าเธอกลัวว่าที่บ้านจะเป็นห่วงครับ คำบอกเล่าและรายงานของลูกน้องที่เขาส่งมาเป็นบอดี้การ์ดให้เธออยู่ห่างนั้นตลอดตั้งแต่ที่บิดาของเขารับปากว่าจะช่วยเหลือ ทำให้เขาเริ่มรู้สึกสนใจเธออย่างโดยไม่รู้ตัว